เฮ้ย
เป็นอะไรของมึงเนี่ย
เบื่อว่ะเพื่อนเซ็งด้วยเนี่ยเฮ้ยเติ้ล ไปตีกระบี่กับกูไหม
โอ้โห มึงชวนง่ายกับชวนไปกินข้าวกันอะ
หรือมึงจะไม่ไป
ไปกูมีอยู่ 3,000 มึงมีที่ไหมล่ะ
กูมีอยู่ที่หนึ่ง 3,000 เนี่ยมึงได้ตัวโคตรดีเลย
โอ้ย
โครงหน้าอย่างสวยเนื้อตัวนี่อย่างนิ่มเลย
เฮ้ย
ไฟคู่หน้านี่อย่างแจ่มจรัสเลยกูบอกเลยนะเว้ยมึงเอาท่าไหนก็ได้ทำได้หมดทุกอย่าง
ที่ไหนวะพากูไปเลย
นี่เลย
ตีกระบี่กันแบบเพียวๆสดได้แบบไม่ต้องกลัว Sword of Legends M เกมสวยกราฟิกอลังการงานดีที่คุณต้องลอง
ไอสัตว์มึงพากูมาเจอเลยเนี่ย
เอ้านี่ไงโครงด้านหน้าอย่างสวยเลยเว้ยนี่ตัวเบาะโคตรนิ่มเลย จับไปเนี่ยเด้งดึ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 งอย่างที่กูบอกไงกูผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ตกลงจะไปไหนกันไหมเนี่ย
ไปตีกระบี่